สดใหญ่เดินเข้าหาครับเจอทีไปก่อน
ยกนี้นี่
ขวาโต้ด้วยซ้าย
เรียกว่าทางทีมงานบอกให้เดินแล้วเดินให้เร็วขึ้นมีหมัดมีศอก ตามเข้าไปด้วยทางด้านก้องกุลาฟ้าประธานเองมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้ตอนนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับแล้วก็มีหมัดคอยบวกเจาะยางแล้วก็มีศอกด้วยโต้คืนทุกรูปแบบเหมือนกัน
ทางด้านของฟ้าประธานนี่ชกละเอียดครับก้องกุลายกนี้นี่เดินเร็วขึ้นเอาแล้วครับมีแข้งขวามีอาวุธนำแล้วครับนี่แหละครับต้องมีของเปิดทางไปก่อนแล้วครับเดินไปทื่อๆเดินไปเฉยๆไม่ได้ครับดูครับขวากับซ้ายแลกกันเอา ขวาของฟ้าประธานครับแม่แก้เกมได้ดีครับมวยทางเดียวกันงัดแข้งหน้ามาสู้ครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับก้องกุลา
เริ่มจะมีหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายกับแข้งขวาขู่รุ่นพี่ครับก้องกุลาครับเดินเข้าไปเจอตีนซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายล้วงลำตัวคืนมา
มวยซ้ายแต่ว่าแข้งขวานี่โอ้โหออกได้แม่นออกได้แรงด้วยก้องกุลาขยับเข้าไปมีหมัดซ้ายทิ่มตรงๆก้องกุลาขยับโอ้โหแทงขวาดอกนี้สวยฟ้าประธานไม่สนพยายามจะเบียดปล้ำในดูวงในนี่ตอนนี้นี่ถือว่าคู่ขี้กันเลยนะครับ
ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ ทางด้านของก้องกุลานี่เป็นฝ่ายเปิดเกมครับ พยายามจะขึ้นบนครับส่วนทางด้านของฟ้าประธานนี่ไล่แขนแล้วก็ตั้งครับเสียบสู้คืนครับ
พี่เลี้ยงแต่ละมุมนี่ต่างโบกให้เดินนะครับเดินต่อเดินครับเดินต่อเดินครับมันแน่ครับหมัดซ้ายครับเจอตีนซ้ายของฟ้าประธานเข้าไปครับก้องกุลาครับมีแข้งขวาหน้านะครับคอยรบกวนอยู่ตลอดครับถีบไว้ก่อนครับฟ้าประธาน
มวยซ้ายแต่ตีนขวานี่แม่นเหลือเกินตีนหน้านี่ทำได้ดีด้วยก้องกุลาขยับเข้าไปโอ้พอหยุดปั๊บโดนซ้ายโต้คืนยาวกว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายมาแล้วครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับก้องกุลาตอนนี้พยายามจะเร่งเกมเป็นการใหญ่แล้วครับอาศัยความสดครับ
ถือว่าแก้เกมเปลี่ยนแผนได้ดีครับทางด้านของก้องกุลาครับยกนี้ออกมาเน้นแข้งขวาครับแข้งหน้าแล้วก็มีสลับแข้งซ้ายครับแต่ว่าทางด้านของฟ้าประธานก็คอยตั้งรับ แล้วก็มีโต้มีเถียงแล้วครับดูครับ และพับคาไว้โชว์กรรมการหน่อยครับให้เห็น
น้องมันได้ใจครับพี่ก็เลยเตะขู่ไว้หน่อยครับ
เอาละครับจะยุบจะย่นไม่ได้นะครับตอนนี้เริ่มจะมั่นใจแล้วก้องกุลาเบียดเข้าไป ฟ้าประธานคอยถีบสกัดเอาไว้ออกแข้งซ้ายซ้ายก็สวยฟ้าประธานก็โต้คืนเหมือนกันนะครับก้องกุลานี่ก็ไม่ยอมครับ เกมการชกตอนนี้ถือว่าเบียดกันเหลือเกินชิงออกแข้งกันสนุกนะครับไม่มีใครยอมใครครับ
เดิน ก้องกุลาเดินต่อครับ เบียดเข้าไปสืบเข้าไปแข้งขวาของฟ้าประธานแล้วตามด้วยซ้ายครับก้องกุลาก็โต้ด้วยขวาคืนเหมือนกันครับไม่ยอมโดนเตะฟรีครับ ของฟรีไม่มีในโลกครับซ้ายมาครับฟ้าประธานทีไปที่ก้องกุลาซ้ายคืนครับคืนแบบหนักแน่นด้วย
โอ้โหลักษณะแบบนี้ครับลักษณะแบบทีต่อทีเนี่ยเดี๋ยวดูครับว่าใครจะยุบจะย่นก่อนกันครับ
เวลา
น้ำอดน้ำทนสำคัญเลย
ยกที่ 4 ครับบนเวทีตามกันต่อครับเกมกำลังเข้มข้นกำลังเดือดครับ <laughs> ยกที่แล้วก้องกุลามาขวายกนี้มาซ้ายครับอ้าวยังไงฟ้าประธานก็บอกจะขวาจะซ้ายไม่สนครับพี่มีซ้ายให้น้องสนไหมนี่ครับแม่จังหวะนี้ครับเกี่ยวล้มลงไปครับเสียหลักเลยครับทางด้านของก้องกุลา
โอ้โหเรียกว่าตอนนี้นี่น้องนี่ออกมาเดินเบียดแล้วมีแข้งซ้ายนี่นำร่องไปก่อนฟ้าประธานต้องอาศัยความเก๋ามีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้แล้วก็ออกแข้ง ไม่ยอมเสียเปรียบซ้ายนี่ก็ออกได้สวยเหมือนกันฟ้าประธานต้องใช้ความสดเดินเบียดแล้วตอนนี้ทั้งในทั้งนอกแล้วนะครับ
ไม่ยอมสักอย่างครับเบียดอย่างเดียวครับเดินเข้าหาอย่างเดียวครับก้องกุลาครับ โดนมาแข้งโต้ด้วยหมัดครับวงในเสียบเข่าซ้าย ฟ้าประธานมีโต้คืนครับหมัดซ้ายของก้องกุลาครับเจอตีนซ้ายแข้งซ้ายของฟ้าประธาน
ดูครับ
ซ้ายของก้องกุลาครับ
พยายามเดินต่อเนื่องครับก้องกุลามีหมัดมีแข้งซ้ายครับ ต่อยซ้ายเตะซ้ายฟ้าประธานซ้ายสวนขึ้นมาครับ เอาดูในครับของได้ฟ้าประธานขวาง ตีไม่ถนัดครับกรรมการชุมพลดึงมาดึงมากลางเวที
หรือว่าต้องเดินให้เร็วกว่านี้ทางด้านของก้องกุลาเพราะว่าฟ้าประธานนี่เวลาตั้งหลักได้นี่โอ้ยโดนเขี่ยล้มไปแล้วนะครับตอนนี้เอาแฟนมวยก็เฮกันสนั่นเวทีเหมือนกันแข้งซ้ายก็มาตามมาติดๆเลยก้องกุลา
มาครับฟ้าประธานมีลูกทีมแล้วครับติดเบรกไว้ก่อน แต่พับในเกี่ยวก้องกุลาวางแข้งขวาติดบังครับฟ้าประธานขวาขึ้นไปแล้วก็จังหวะนี้เกี่ยว จังหวะจะตามน้ำถือว่ากรรมการเร็วครับชื่นชมเลยครับจังหวะนี้เซฟได้ดีมากครับกรรมการชุมพลอินตยศ
เรียกว่าได้จังหวะได้ความเก๋านี่มาช่วยเยอะเลยฟ้าประธานซ้ายพอเดินช้านี่โดนซ้ายทันทีแล้วก็ทำท่าจะหยุดด้วยก้องกุลาแต่ว่าพยายามจะโต้ซ้ายเนื้อเน้นๆเหมือนกันโอ้โหเรียกว่าที่มุมนี้บรรยากาศนี่ดีเหลือเกินครับ
เดินไม่หยุดเดินต่อเนื่องเดินไม่รู้จักถอยครับทางด้านของก้องกุลา ที่ฟ้าประธานนี่ตั้งรับแต่ว่ามีซ้ายเน้นๆครับเอาครับจิ้มซ้ายทางด้านก้องกุลาครับ ฟ้าประธานเตะซ้ายซ้ายคืนเหมือนกันเอาซ้ายกับซ้ายซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าบังลี
เรียกว่าทั้งโล่เงินทั้งชูเจริญนะครับโอ้โหบอกให้เดินสาดซ้ายอย่างเดียวซ้ายโอ้โหเกี่ยวแล้วโต้ดอกนี้สวยเลยมาดูฟ้าประธานจะไปรับเยอะไม่ได้โอ้โหโดนมาอีกเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดนี้นี่ซ้ายสถานสวงเลยครับเต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
โอ้โหบรรยากาศดีเหลือเกินครับก้องกุลา แต่ฟ้าประธานก็เฉยๆไม่ตกใจครับ อาศัยความเก๋าแล้วครับ
โอ้ยเลือดคุณเอกเลือดมาแล้วมาจากไหน ก้องกุลา
มาแล้วครับ
เลือดขึ้นหน้าแล้วบังลี
ไม่สนแล้วตอนนี้รับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้นะครับ ฟ้าประธานตอนนี้มีลูกถีบคอยบังเอาไว้โอ้โหแต่ว่า พยายามจะเร่งก้องกุลาเอาละครับเดี๋ยวมาดูกันต้องเบียดให้เร็วเลยในขณะที่ฟ้าประธานโอ้โหทีมงานบอกว่า อย่าประมาทสวมหมวกกันน็อกให้แน่นอาศัยลูกเตะลูกถีบอาศัยความเก่าเข้ามาช่วยแล้วครับ
ยังไม่ยอมสักอย่างครับ เดินต่อยหมัดเดินฟันศอกเลยครับก้องกุลาครับ เนี่ยพยายามเตะเจาะล่าง ทำลายจังหวะเอาไว้ครับ อ้าว แหม เททิ้งไปเลยครับมีหมัดซ้ายตรงๆด้วยครับ
พยายามจะเดินฮึดต่อยหมัด อย่างหนักโอ้แต่โดนเตะเจาะยางนี่เจ็บนะครับ ไม่สนยิ่งโดนยิ่งเดินเบียดเข้าไป สายตรงๆพยายามจะทิ่มเข้าไปอย่างเดียวแล้วตอนนี้แต่ว่ามาโดนเตะเจาะยางนี่เขี่ยขาหน้าสกัดเอาไว้นะครับ ฟ้าประธานเองนี่ก็ดูโอ้โหดูครับสองดอกนี้ทำท่าจะยอมเลยครับ
ก็มีเตะเจาะยางหนักๆหัวไว้แหละครับแล้วก็พลิ้วเหลือเกินครับฟ้าประธานครับ
ก้องกุลา นี่แหละครับน้ำใจนักกีฬานะครับเห็นว่ารุ่นน้องนี่จะไม่ไหวแล้วก็ไม่ทำฟ้าประธานนี่ก็ไม่ทำแล้วนะครับ
โดนเตะซะเลี้ยวเลยครับแต่ว่าพยายามสู้เต็มที่แล้วนะครับก้องกุลาครับหัวใจนี่เกินร้อยอยู่แล้วครับแต่ว่าพอโดนแล้วมันแหมเนื้อหนังมังสาครับไม่ใช่เหล็ก ก็เจ็บเป็นนะครับ
โด นเข้าไปเยอะเจ็บนะครับแต่ว่าไม่มีทิ้งตัวนะครับนี่แหละครับหัวใจก็ถือว่าสอบผ่านแล้วครับ พัฒนาฟอร์มการชกขึ้นมาเร็วเหลือเกินพอมาเจอรุ่นพี่นะครับวันนี้เจอกับทางด้านฟ้าประธานนี่เก๋าเหลือเกิน
ให้มันเป็นเรื่องของเกมกีฬาไปครับผลแพ้ชนะครับแต่หัวใจของก้องกุลาสอบผ่านนะครับส่วนฟ้าประธานเองวันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีและละเอียดมากๆครับ
เวลายังเหลืออีก1 นาทีนะครับก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วตอนนี้ฟ้าประธานนี่ดูว่าจะคุมเกมมีหมัดคอยแย่ไว้แล้วก็วนไปรอบๆเวทีแต่ก็ดูแล้วก็ยังไม่ประมาทเหมือนกันการ์ดนี่ก็ไม่มีตก
บางติ๊บบอกไปแล้วนะครับผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับ เพชรดำไก่ย่าง5ดาวครับป้องกันแชมป์กับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวครับโอ้โหฟุกน้อยช่วงหลังๆนี่แพ้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ มีเสมอไฟเดียวแล้วครับกับสมิงเดชครับแล้วก็คู่เอกช่วงแรกครับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งครับเจอกับทักษิณเล็ก DN มวยไทยนะครับ แบล็คแพนเทอร์หรือว่าจงอางดำครับเจอกับเพชรศรีนินชอไทยเศษ แล้วก็ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับไม่ได้เจอใครที่ไหนครับเขากลับมาแล้วครับ ยาวเหลือเกินครับรายนี้ครับนาบินวีนัมมวยไทยครับคราวที่แล้วแพ้ยอดมวยอย่างเขี้ยวพยัคฆ์ไม่เสียของครับ นี่คือรายการพฤหัสบดีหน้านะครับ17 กุมภาพันธ์เจอกันที่นี่ครับราชดำเนิน
โค้งสุดท้าย ของยกสุดท้ายมวยคู่เอกในช่วงที่2เอาละครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับคู่นี้ ก็หันไปชูมือให้ทางด้านของฟ้าประธานนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาฝ่ายนี้แจ้งเกิดสำเร็จสุดสวยนะครับก็